ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าเหตุที่เทวดาจะต้องจุติสี่อย่าง คำว่าจุติก็คือตายนั่นเอง ผู้ที่ไปเกิดบนสวรรค์ ทั้ง6ชั้น ก็มีเวลาหรือว่ามีอายุ เหมือนกัน เหมือนกับโลกมนุษย์ อย่างโลกมนุษย์ก็มีอายุ ประมาณ100 ปีโดยประมาณ โลกสวรรค์ ก็มีอายุแตกต่างกันไป เทวดาที่ไปเกิดในชั้นจาตุมก็ จะเท่ากับ50 ปีใน โลกมนุษย์ ในวันหนึ่งและคืนหนึ่ง อายุของเทวดา ชั้นดาวดึงส์ ก็100 ปี ก็เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในเมืองมนุษย์ เทวดาชั้นยามาก็200 ปีก็เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งใน เมืองมนุษย์ ชั้นดุสิตก็400 ปี ก็เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งใน โลกมนุษย์ ชั้นนิมานนรดีก็800 ปีก็เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในเมืองมนุษย์ ชั้นปร นิมัสวดี ก็มีอายุ 1,600 ปี ก็จะเท่ากับ วันหนึ่งคืนหนึ่ง ในเมืองมนุษย์ นั่นก็หมายถึงว่า เทวดา ที่ อยู่บนสวรรค์ อย่างเช่นชั้นดาวดึงส์มีอายุ100 ปี เทวดาที่มาเกิด ในเมืองมนุษย์ ก็ใช้เวลาเพียงครู่เดียว แต่ว่า ก็มีอายุ100 ปีในเมืองมนุษย์ แต่พอกลับไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว เทวดาทั้งหลายก็ทักว่า เอาหายไปไหนมาเมื่อกี้นี้ ก็คือ เทียบกับวันหนึ่งคืนหนึ่ง ใน เทวดา นี่เป็นอายุของเทวดาทีนี้เทวดาที่จะ จุติจากสวรรค์คือตายจากสวรรค์ เขาก็มีเหตุ ก็คือ เหตุด้วยว่า อายุไข คือหมดอายุในชั้นฟ้าที่ตนเองอยู่ ในแต่ละชั้นที่ว่า อายุกี่ปี ในประการที่สอง บุญญาไข ก็คือหมดบุญที่ทำไว้ ทำบุญไว้เท่าไหร่ก็แค่นั้น พอบุญหมด หยุดให้ผลก็ตายอีกเช่นกัน ไม่ถึงอายุขัยก็ตาย ก็เปรียบเหมือนว่า เรา จะเดินทางไป เหนือสุด เราเติมน้ำมันไป ปรากฏว่าไปได้ครึ่งทางน้ำมันหมด นี่แหละก็คือ ก็เหมือน เทวดาที่หมดบุญ คือ บางทีก็ไปไม่สุดในอายุขัยที่ตนเองเกิด ฉะนั้นการทำบุญก็ เป็นอนุสติให้เรา การทำบุญต้องทำอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด ทำให้ ได้ทุกวันได้ยิ่งดี นั่งสมาธิสัก5 นาทีทุกๆวันก็ยังดี คือต่อให้ได้ยาวๆที่สุด ในประการที่3ก็คือ อาหารไข ก็คือ เพลิดเพลิน สนุกสนานจนลืมบริโภคอาหาร เทวดา ถึงแม้ว่าจะมีอาหารอันเป็นทิพย์ก็จริงแต่ว่า อย่างอื่นของเทวดาก็เป็นทิพย์ไปด้วย ก็คือ ในรูปรสกลิ่นเสียง รูปรสกลิ่นเสียงอันเป็นทิพย์ก็น่าเพลิดเพลินเจริญใจ ก็ลืมบริโภคอาหารก็ตายได้อีกเหมือนกัน ส่วนในประการ ที่4ก็คือ โกธาพละไขก็คือ มีความโกรธ ไม่มีสติ มีความโกรธ อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ก็คือมีการกระทบกระทั่ง อะไรขึ้นมาก็มีความโกรธ ความโกรธนั่นแหละก็เป็นไฟลุกไหม้ใจ ของเทวดาเอง ก็ทำให้จุติจากโลกสวรรค์เช่นกัน ดังนั้นการเกิดเป็นเทวดาก็ใช่ว่าจะ สุขกายสบายใจ ก็ต้องมีเหตุให้ตายได้เหมือนกัน ฉะนั้น ที่สุดแล้วเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตรัสถึงเรื่อง มรรคผลนิพพานนั่นเอง ก็คือ ให้ประพฤติปฏิบัติจน ละกิเลสได้หมดกิเลสได้ จนถึงเข้ามรรคผลนิพพาน ก็จะได้ไม่มาเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าจะเกิดในภพภูมิใดก็ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น อาตมาภาพก็นำหลักธรรมมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เจริญพร